สวัสดีค่ะ เช้าตรู่วันที่ยี่สิบ เท่าไหร่แล้ววันนี้เดี๋ยวยายไปดู ยี่สิบหกวันเสาร์ที่ยี่สิบหกจ้า วันเสาร์ที่ยี่สิบหกจ้านี่แม่เศรษฐี แม่เศรษฐีก็อยู่ เอ๊ะทักทายทักทาย มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม มาเยี่ยมเร็วไหมมาเยี่ยมเร็ว คนนี้แอนนี่ค่ะ คนนี้ไอวี่ค่ะ ทักทายค่ะ Good morning 안녕하세요 อันยองอันยอง ทักทายค่ะ บริหารปอดนะคะพี่น้องค่ะ บริหารปอดวันละนิดจิตแจ่มใส นะคะด้านโน้นเป็นตู้สะสมของเล่นนะคะ สะสมของเล่นเด็กๆ ก็แม่เศรษฐีนะคะ แม่เศรษฐีคนสวย แอนนี่ตัวแรกออกมาแอนนี่ เอมมี่เมื่อไหร่หูจะตั้งลูก ไอวี่ไอวี่เด็กยี่สิบนิ้วนะคะเหมือนพ่อเลย นะคะไอ้ ไอ้บริหารปอดวะลูกเอ้ย ค่ะตัวนี้ขนหยุยนะคะขนหยุย <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่ๆน้องๆกด พ่อพ่อแม่แม่กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะ เออ ยายจะเปิดสร้างรายได้ค่ะช่วยดันช่องให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ หลงหลานได้ค่ะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นบ่เห็นยัง หลงหลาน มีแล้วไม่เหงาเลย ก็ย้อนผู้เพิ่นมีหลานเป็นคนเนาะค่ะเป็นฮักที่แพงคัก อันนี้เฮาก็ฮักแพงคักคือกันจ้ะ เพราะเราไม่มีลูกเลี้ยงหมาเป็นลูกเป็นหลานนะคะ สำหรับท่านที่ ต้องการน้องหมาของเราไม่ได้ขายนะคะคุณยาย จนยายขอเลี้ยงเองทั้งหมดเลย อันเน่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  น่ารักบ่ครับพี่น้องคะ เอาไอวี่เก่งนะเรา ไอวี่เดี๋ยวยายก็ปล่อยแล้วลูก อันนั้นนั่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 นคอกเดียวกันนี่ค่ะพี่น้องคนละใส่ค่ะ อันนั้นนั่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 น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย